กุ้งย่างเนยนานแค่ไหนอร่อยสุด จับเวลา 30 วินาที อุ้ย <laughs> 1 นาที 3 นาที 5 นาที 10 นาที
กุ้งเกรียม
นี่คือวิวัฒนาการกุ้ง 30 วิเนี่ยยังสุกไม่ทั่ว
นี่เห็นไหมเนื้อยังใสๆอยู่เลย
ขออนุญาตเว้น 1 นาทีอันนี้ดูสุกแล้วกินได้
เนื้อเด้งกรอบ 7.775
เฮ้ย3 นาทีอันนี้เริ่มเกรียมแล้วนิดหน่อย
สีสวยมาก อันนี้เด้งสู้ฟันมากแล้วก็แบบหอมเกรียมเนย 8.887
5 นาทีอันนี้เกรียมขั้นกว่า
เนื้อเริ่มจะแข็งขึ้นแล้วแต่ว่ายังกรอบเด้งสู้ฟันอยู่ 8.341
10 นาทีอันนี้พูดเลยว่าเกรียมแบบตะโกน
กุ้งเกรียม กุ้งเนื้อแข็งมากเกรียมจนขมอ่ะ 4.851 1 นาทีถึง 3 นาทีกำลังดีอร่อยสุดแล้วทุกคนย่างกุ้งนานแค่ไหนคอมเมนต์มา